สวัสดีครับผมชาวลัคนาราศีกรกฎ ลัคนาราศีสิงห์ และลัคนาราศีกันย์ การพยากรณ์คลิปนี้เราจะพยากรณ์ดาวเกตกันนะ ดาวเกตนี่หรือแทนด้วยเลขเก้านะครับผม เป็นเรื่องของอ่ายานอย่างรู้ให้ทายเกต เป็นเรื่องของบุญกุศล เป็นเรื่องของอ่า สิ่งที่จับต้องไม่ได้ เพราะเกตเนี่ยจริงๆแล้วไม่มี ตัว ไม่มีเป็นไม่ได้เป็นดาวเกษตรในภพเรือนไหนนะครับผมสังเกตไหม แต่นะครับผมเขาก็จะพยากรณ์พยากรณ์ตามภพเรือนที่ดาวเกตไปสถิตอยู่นะภพเรือนนั้น มาดูกันที่ลัคนากรกฎบ้างนะครับผม ดาวเกตย้ายเข้าสู่ภพกรรมะคือการงานเกียรติยศหน้าที่และภาพลักษณ์ทางสังคม ความหมายเชิงการเรียนรู้เนี่ยก็คือภพกรรมะก็คือเรือนของหน้าที่เนาะ เอ่อ การงานโดยตรงเลยนะครับผม งานที่เคยติดจะเริ่มเดินได้แบบไม่มีเหตุผลน่ะ คือบุญมันจะถูกหนุนนำปัญหาที่มีอยู่ในเรื่องงานจะถูกแก้แก้ไขไปได้โดย โดยอะไรก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> บางคนจะได้รับโอกาสบางคนจะได้รับคนแนะนำที่ดี บางจังหวะได้งานตรงกับ สิ่งที่ตัวเองถนัดเหมือน บุญมันจัดสรรให้คุณน่ะอืม คนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับการพูดการสอนเนี่ยจะโดดเด่นมากๆจะได้รับเกียรติยศความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่โดยไม่คาดคิดงานเหมือนจะหลุดมือไปอยู่ๆก็กลับวกมาโดนตัวเองชัดเจนเลยซึ่งก็ลำบากนะฮะบางคนก็ไม่อยากให้โดนตัวเอง อืมทีนี้มาดูลัคนาราศีสิงห์บ้างดาวเกตย้ายเข้าสู่สุภภพเนาะก็คือสุภะเนี่ยเป็นเรื่องของโชคความก้าวหน้าความเชื่อรวมถึงการการค้าการการขายต่างประเทศด้วยการต่างประเทศด้วยนะฮะ ผลที่จะเกิดขึ้นหลังจากดาวเกตย้ายวันที่เก้านี้ก็คือได้โอกาสจาก แดนไกลมีโอกาสได้เดินทางไกลมีโอกาสได้พบปะสังสรรค์กับคนต่างชาติต่างภาษา มีโอกาสเรียนรู้เผยแพร่ความรู้เก่าๆที่ท่านเคยมีบุญเก่าเนี่ยจะทำที่ท่านทำไว้ จะกลับมาสนับสนุนตัวท่านแบบชัดเจนจะเกื้อหนุนแบบไม่ต้อง ลุ้นน่ะ คือมันมาแบบฉันไม่ได้หวังเนี่ยมันมาแบบฟุกๆอ่ะ เออจะได้รับผลตอบแทนแบบเหนือความคาดหมายจะมีสัญชาตญาณ จะมีสัญญาณด้านจิตใจที่ดีขึ้นน่ะนะฮะบางท่านมีลางสังหรณ์ฝันเห็นสถานที่เก่าๆฝันเห็นพระเกจิอาจารย์หรือได้รับแรงบันดาลใจในเรื่องธรรมะ ลัคนาราศีกันต่อดาวเกตย้ายเข้าสู่ภพมรณะ มรณะเนี่ยหมายถึงการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ต้องละทิ้งการเกิดใหม่ทางใจ ผลที่จะเกิดขึ้นหลังจากดาวเกตย้ายวันที่เก้านี้ก็คือสิ่งที่ หมดวาระจากท่านเนี่ยจะไปจากท่านเอง นะเช่นงานเก่าจะถูกปิดฉาก ความสัมพันธ์บางอย่างถูกจบลงสิ่งใหม่ที่เข้ามาแทนที่เนี่ย จะมีพลังและโอกาสใหม่ในการปรับแนวทางและเข็มทิศในการดำเนินชีวิตใหม่ๆจะมีแนวโน้มในการสัมผัสเรื่องเร้นลับได้ง่ายขึ้น ฝันชัดเจอประสบการณ์ทางจิตที่ ชัดเจนขึ้น กลิ่น เสียง เสียง สัมผัสต่างๆจะชัดเจนมากขึ้น มีโอกาสฟื้นจากความทุกข์ได้รวดเร็วขึ้นนะเหมือนฟ้าจะให้โอกาสท่านได้ลงมือทำในสิ่งใหม่ๆอีกครั้งเพราะโอกาสใหม่กำลังจะทยอยเข้ามา ผมสรุปให้สามลัคนาราศีอันได้แก่กรกฎสิงห์กัน กรกฎเนี่ยเกตย้ายเข้าภพกรรมะเป็นเรื่องของบุญบุญเป็นเรื่องของชื่อเสียงเป็นเรื่องของงานนะ สิงห์เนี่ย ดาวเกตย้ายเข้าสู่สุภภพก็คือศรัทธาและโชคใหญ่ๆจะมาแบบฟุกๆกันเนี่ยเกตย้ายเข้าภพมรณะจะเป็นการเปลี่ยนผ่านการฟื้นคืนชีพ ของตัวท่านอีกครั้งแต่ก็ต้องยอมรับในความจบลงในสิ่งสิ่งนั้นเพื่อเริ่มกับสิ่งสิ่งใหม่หน่อยเนาะกันจ๋าอ่ะประมาณนี้ครับผมดาวเกตจะย้ายวันที่เก้าเดือนพฤศจิกายนนี้วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีคอมเมนต์เป็นกำลังใจคอมเมนต์วันเดือนปีเกิดคอมเมนต์เกตรับทรัพย์ด้วยครับสวัสดีครับ